นะจ๊ะเพื่อนๆเราก็จะคงจะได้เล็มหลายดอกอยู่จ้ะ ดูดิเขากินน่ะไม่ได้จังเลย มันอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวขอเหยียบหญ้านี่ออกก่อนยุงก็ตอมเรานะดูยากันยุงเอาไม่อยู่เลยนะ เพื่อนดูดินี่ โอ้โหนะ เพื่อนดูโอ้ย คักเลย นี่ นี่จ้ะ โอ้ย กองก่อนเนาะ งามอยู่นะนี่ ตรงนี้นะ ดอกนี้ดอกเล็กๆก็เยอะอยู่นะ เสียวเหยียบจังเลยนี่โอ้งามเลยจ้ะ แพ็คคู่เลย สั่นไหวหน่อยนะ ดูดิเพื่อนๆเอ้ย โอ้ คักเลยจ้ะ ไม่คิดว่าจะเจอเลยเพื่อนเอ้ย โอ้ย ดีใจขนาด มีอีกมีอีกไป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  มีอีก ดู อยู่ใต้ต้นคริสต์มาส ไม่ค่อยได้เห็นนะถอนให้ดูนี่ เพื่อนดูงามไหมนะ งามเลยงามเลย งามเลยจ้ะ เห็นปะ ตรงนี้ โอ้ย นี่ลูกนะ นี่สองลูกเลยเพื่อน กำลังกินเลยจ้ะ มีอีกไหม มีด้วยจ้ะ เพื่อนนี่ มีอีกไหมกูเหยียบจังเลย นู่นดอกสองสามดอกเลยเนาะ นู่นนะ เพื่อนๆดูนี่ เห็นปะ นี่อีกนี่ อืม อืม มาจ้ะ ดอกนี้โหเพื่อนๆเดี๋ยวเล็มเอานะนี่ เดี๋ยวเล็มเล็มเอา มันไม่เคยขึ้นเยอะขนาดนี้นะ อันนี้สามเลยนะจ๊ะ ตรงนี้อีกนี่ เห็นปะ นี่แค่ข้างทางเด้อจ้าทุกคน โอ้ปาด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  เพื่อนเห็ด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 จ้าเห็ดเห็ดกำลังขึ้นเลย เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งนะจ๊ะทุกคน เห็ดผึ้งนะจ๊ะทุกคนดูดิ ดูดิดูดิดูดิ ว้าว ว้าวว้าว นี่อีก นี่อีกจ้า นี่อีกจ้า ป๊าดเพื่อนๆดู ตะมุตะมิ ตะมุตะมิเลยจ้าทุกคน โอ้ ดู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 เพื่อนๆดู โอ้ ดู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  ดูดู เพื่อนเพื่อนดู ว้าว ว้าว เพื่อนเพื่อนดูสิ อ้าย เป็นหมูเป็นเหลา